โอเคครับ วันนี้พามาดูหอยเชอรี่ หอยปัง แล้วก็หอยโข่งนานะครับ ที่ผมไว้ในบ่อเล็กนี้นะครับ เป็นบ่อไว้สำหรับเพาะพันธุ์นะครับ ส่วนหนึ่งผมแบ่งไปใส่บ่อซีเมนต์แล้ว พอมันเยอะเกินมันก็ไต่ออกข้างนอกครับ วันนี้พามาดูการให้อาหารนะครับ ของพวกหอยโข่งหอยนาหอยเชอรี่พวกนี้นะฮะ ผมจะให้แตงนะครับ ผม อันนี้เป็นแตงไทย เอ้ยแตงกวา มันเริ่มเน่าแล้ว เก็บไว้ตู้เย็นมันไม่มีให้กินแล้วมันเริ่มออกเหลืองแล้วพวกเอามาให้นะครับ อันนี้ก็เริ่มให้ประมาณช่วงบ่ายนะครับ ให้แตงไทยผมให้ไปตั้งแต่เมื่อวาน ให้ไปลูกหนึ่งเต็มๆเลยลูกใหญ่เลยครับ เมื่อวานนี้นะครับ เนี่ยเหลือแค่เนี้ยทุกคน นี่คือเศษแตงไทยครับ นี่ เหลือแค่เนี้ย ผมแบ่งเป็นเสี้ยวๆนะครับ แบ่งเป็นแบบหักเอาเป็นชิ้นๆนะครับ นี่ครับเหลือแค่นี้เอง แค่นี้เขากินดีมากนะเขาจะลุมกันมากัดกินเขากินง่ายนะครับ ให้มะละกอก็ได้มะละกอสุก นะครับ ให้ผักก็ได้ กินทุกอย่างครับต้นข้าวเขายังกินเลย <laughs> ภาษาอะไรของนี้คือเลี้ยงง่ายมากนะครับทุกคน ให้อาหารแล้วผมก็มี อาหารปลาดุกตำนะครับ ผมตำเป็นละเอียดเลย ผมก็หว่านในนี้ด้วย เพราะว่าในนี้มันจะมีหอยขมด้วยนะครับ หอยขมก็ออกลูกแล้วนะครับ นี่น้ำพอน้ำเริ่มแห้งผมก็ทุกเช้าผมจะเปิดน้ำให้นะครับ เป็นสายยางต่อมาจาก นู่นต่อจากก๊อกอยู่นู่น นะครับ ก็จะเปิดน้ำให้ทุกเช้านะครับ นี่ ฮะเดี๋ยวคลิปนี้ผมไม่รู้ว่าจะได้ลงกี่โมงว่าไฟมันดับไม่ได้ดับทั้งวันเลย เดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็ติดไม่รู้ว่าคลิปนี้วันนี้จะได้ลงหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ลงก็จะเป็นวันพรุ่งนี้วันศุกร์ นะครับ เดี๋ยวครับ ก็ผลจากอันนี้ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไปหามาใส่เพิ่มนะครับ ตอนนี้อยากได้หอยปังมากเลยหายากยาก หอยเชอรี่เพราะว่ามันหาง่ายแล้ว ก็อยู่ตามท้องนา นะครับ หามาแล้วก็มา นี่ครับ มาเพาะนะครับส่วนไข่เขาจะไข่ตอนกลางคืนนะครับพวกบรรดาหอยเนี่ยหอยพวก หอยเชอรี่หอยอะไรเนี่ยแต่หอยขมผมไม่แน่ใจว่าไข่ตอนไหน ตอนคืนด้วยมั้งผมไม่แน่ใจ นะครับ แต่มาปล่อยในบ่อดินอย่างนี้ รอดประมาณ 90% นะครับทุกคน มันดีกว่าทำใส่บ่อพลาสติกอะไรนะอันนี้เป็นผมขุดดินแล้วก็เอา พลาสติกดำนะครับคลุมไว้ทีหนึ่งรองพื้นไว้นะครับนี่ครับ พลาสติกสีดำผมรองพื้นไว้ไม่ได้ขุดลึกนะครับ ผมกะว่าข้างในว่าจะใส่แค่หอยขม คิดไปคิดมาเฮ้ยเลี้ยงหอยขมแล้วต้องเลี้ยงหอยนี่ด้วยว่าเลยไปหาหอยเชอรี่หอยปังหอยโข่งนามาใส่ด้วยนะครับ แต่หอยปังหามาได้2ตัวเอง หายาก หายากมากมากส่วนหอยโข่งนาก็ หายากแต่ไม่ยากเท่าหอยปังนะครับหอยเชอรี่หาง่าย นะครับเอามาเลี้ยงนะฮะ ก็อีกหน่อยก็คงจะได้ขายแล้วแหละแต่ว่าคงอีกหลายเดือนอีกครึ่งปีครับ ที่เราที่ศึกษามานะอีกประมาณครึ่งปี เริ่มจะออกลูกออกอะไรตอนนี้ก็วางไข่ไปแล้ว นะบางส่วนนะครับเดี๋ยวเราดูว่าอีก ชุดหนึ่งเขาจะมาเมื่อไหร่นะฮะ เราดูเดี๋ยวผมพาไปดูใน บ่อซีเมนต์ อันนี้เป็นบ่อซีเมนต์นะครับ ที่ผมเอามาใส่นะครับเห็นไหมมันจะเห็นเป็น
ตา ตาเชือน
แตงกวา
ยายเรียก อีกแล้ว ยายบอกให้มานี่
<laughs> โอเค <coughs> เนี่ย หอยเชอรี่นะครับ ในนี้ก็จะมีหอยลูกหอยขมอยู่บ้าง นิดหน่อยนะครับ นี่ อันนี้ผมจะให้แตงกวาให้ไปแล้วชุดหนึ่งนะ ให้เป็นช่วงวัน9 โมงนะครับ พอมาประมาณตอนนี้มัน5 โมงกว่าหมดแล้วนะครับลูกหนึ่ง นะฮะนี่ก็ให้ไปอีก ทยอยให้ไปครับพอเริ่มหมดมันก็ค่อยให้ใหม่เนี่ยเขาก็ มาเกาะกินเห็นไหม
เอาไฟแช็ก
เกาะกินนี่ก็เริ่มแล้ว แหมคือเขาเลี้ยงง่ายมากเลย
เอาไฟแช็กมาหนูจะก่อไฟ
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย ก็เอาผักอะไรมาให้ว่าผมสังเกตดูเขาชอบเกาะอยู่ข้างบนนะมีอะไรเกาะ เขาจะอยู่อย่างนั้นเขาจะไม่อยู่แบบน้ำลึกนะครับ เนี่ยมองลงไปไม่เจอ เกาะอยู่ข้างบนหมดเลยครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเลี้ยงหอยนะครับจะอัปเดตให้ดูเรื่อยส่วนเรื่องไข่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวถ้าเกิดอันนี้มันไหนเดี๋ยวจะให้ดูอีกครับ